สวัสดีครับ ผมอาจารย์ยอดแก้ว แก้วมหิงสา วันนี้จะมาติวมสามแปดคควายวงเล็บสองนะครับ สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับสำหรับท่านใดที่อยากได้ไฟล์ข้อสอบเฉพาะตำแหน่ง ก็ให้พิมพ์ชื่อตำแหน่งด้านล่างนะครับ พิมพ์ตัวอย่างนะฮะ เช่นนักวิชาการศึกษา นักทรัพยากรบุคคล นักวิเคราะห์นโยบายและแผน เจ้าพนักงานธุรการ หรือตำแหน่งอื่นนะนิติกรนะหรือว่าที่เราจะสอบนะครับ ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาแนวข้อสอบเนี่ยมาโพสต์ไว้ให้นะครับ แล้วกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับ มันจะแจ้งเตือนในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูข้อสอบนะฮะของเอ่อภาคขอไข่นะครับ วิชาแรกนะฮะหนึ่งร้อยข้อหนึ่งร้อยคะแนนนะครับเอ่อสำหรับใครนะที่กำลังนะได้ยินข่าวนะว่าจะมีการยกเลิกสนามสอบเนี่ยจริงๆไม่ใช่นะฮะคือวันนี้นะครับตอนช่วงเช้าเนี่ยนะครับก็มีรายงานมานะจากสพฐเนี่ยนะฮะว่าจะไม่เปิดสอบนะครับมาตราสามสิบแปดคควายวงเล็บสองของสังกัดสพฐนะครับก็คือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับโดยจะมีการยืมบัญชีแทนนะครับก็คือสังกัดปลัดเนี่ยคนสมัครสอบค่อนข้างเยอะนะครับนะแล้วเขาก็คิดว่าน่าจะมีคนผ่านเยอะนะสพฐเนี่ยก็ไม่เปิดสอบก็จะมายืมของสำนักปลัดตรงนี้นะครับเพราะเนี่ยก็คือสำนักปลัดเนี่ยยังไม่ได้ยกเลิกนะครับนะก็บางคนอาจจะได้ข่าวมาแล้วทำให้เกิดความสับสนนะฮะก็ยืนยันตรงนี้ว่าสังกัดปลัดเนี่ยไม่ยกเลิกนะครับส่วนสพฐเนี่ยไม่สอบนะครับโอเคทีนี้เรามาเริ่มดูในข้อสอบกันเลยนะฮะสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถามว่าสบคครับเกี่ยวกับโควิดนะฮะมีมติให้ปรับพื้นที่นะสถานการณ์และมาตรการการป้องกันควบคุมโรคใหม่นะครับโดยกำหนดให้เป็นพื้นที่เฝ้าระวังเนี่ยหรือว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ยกี่จังหวัดกอไก่ห้าสิบจังหวัดขอไข่หกสิบจังหวัดคอควายเจ็ดสิบจังหวัดแล้วก็งองูเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดคำตอบที่ถูกต้องนะฮะเรื่องของพื้นที่นะครับของโควิดเนี่ยนะฮะเฉลยก็คือข้ององูครับทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะฮะก็ปรับเป็นพื้นที่สีเขียวและเป็นพื้นที่เฝ้าระวังนะครับต่อมาครับข้อที่สองเนี่ยนะฮะถามว่าการผ่อนคลายไม่ต้องสวมหน้ากากอนามัยเนี่ยตรงกับข้อใดนะกอไก่คือตลาดขอไข่สนามกีฬาขอควายพื้นที่นอกอาคารงองูรถขนส่งสาธารณะอ่าก็คือมีการปลดล็อกนะนะฮะเรื่องของเอ่อถอดหน้ากากนะครับนะคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยนะฮะก็เฉลยคือข้อคอควายนะก็คือถ้าเป็นพื้นที่นอกอาคารนะหรือพื้นที่โล่งเนี่ยไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัยนะครับไม่ต้องสวมหน้ากากอนามัยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสถานที่พวกตลาดสนามกีฬาโรงเรียนพวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจแต่กฎหมายไม่ได้กำหนดให้ใส่นะครับก็ยกเลิกตรงนี้ไปนะแต่ว่าอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนนะฮะว่าคนรวมตัวมากรวมตัวน้อยจะใส่หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่สถานที่นะครับ ต่อมาข้อสามฮะสถานบันเทิงนะครับผับบาร์คาราโอเกะอาบอบนวดต่างๆเนี่ยนะครับทางสบคเนี่ยก็ยังจำกัดเวลาให้บริการเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์อยู่นะครับไม่เกินเวลาใดนะครับกอไก่ก็คือ ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับขอไข่คือหนึ่งนาฬิกาขอควายสองนาฬิกาและงองูสามนาฬิกา ก็คือในเรื่องของการขายนะเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับ ขายได้ถึงเวลาใดนะฮะในผับในบาร์คาราโอเกะอาบอบนวดนะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่นะฮะยังคงไว้ตอน ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับ ต่อมาครับข้อสี่ฮะ การตรวจนะครับ เอ ที เค เนี่ยนะฮะกรณีผู้ป่วยต้องสงสัยนะครับแล้วก็มีกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือการรวมตัวกันนะเกินกี่คนถึงจะต้องนะมีการตรวจนะครับ เอ ที เค กอไก่ หนึ่งพัน คนขอไข่ สองพัน คนคอควาย สามพัน คนและงองู สี่พัน คน อ่านี่ก็เป็นมาตรการที่ที่ยังคงต้องมีอยู่นะครับ คำตอบก็คือข้อขอไข่ครับ สองพัน คนนะถ้ามีการรวมกลุ่มกันเกิน สองพัน คนเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องมีนะในเรื่องของผลการตรวจ เอ ที เค นะครับเช่นนะการสอบบรรจุเวลาเราไปที่สนามสอบวันสอบเนี่ยถ้ามันรวมตัวกันหรือว่าคนสอบเกิน สองพัน คนเนี่ย ในประกาศสอบเขาอาจจะระบุว่าให้นำผล เอ ที เค มาล่วงหน้า สาม วันแบบนี้ก็ได้นะครับ ข้อที่ห้าครับการผ่อนคลายฮะมาตรการป้องกันควบคุมโรคนะครับสำหรับการเดินทางเข้าประเทศนะครับให้ยกเว้นตามมาตรการใดบ้างกอไก่ฮะ Thailand Pass ขอไข่การคัดกรองด้วยอุณหภูมินะครับคอควายการกำหนดเงินประกันหรืององูครับถูกทุกข้อ คือให้ยกเลิกหมดเลยตั้งแต่ Thailand Pass การตรวจอุณหภูมิแล้วก็เงินประกัน อ่าก็นะเปิดประเทศนะฮะคลายล็อกทุกอย่างแล้วคำตอบก็คือข้ององูครับถูกทุกข้อนะครับตอนนี้นะในเรื่องของการท่องเที่ยวการเดินทางนะจากต่างประเทศเข้าประเทศไทยเนี่ยก็ยกเลิกทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น Thailand Pass นะการตรวจอุณหภูมิหรือแม้กระทั่งการกำหนดนะเงินประกันนะเกี่ยวกับนะการติดโควิดนะครับ ทีนี้ก่อนจะไปข้อต่อไปนะครับเอ่อสำหรับใครที่สนใจติวสอบนะฮะเอ่อสังกัดปลัดเนี่ยนะฮะเอ่อมสามแปดขอความเล็บสองนะฮะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะครับเน้นตรงนี้เลยนะคนที่มีเวลาน้อยอ่านหนังสือไม่ทันนะครับนะก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างนะสมัครเข้าติวได้นะครับสองร้อยบาทนะครับนะอันนี้ก็นะเป็นแนวข้อสอบนะที่คัดมาให้เฉพาะเลยนะครับใครสนใจก็ inbox ด้านล่างนะครับกดลิงก์ด้านล่างนะฮะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสำหรับคนมีเวลาน้อยหรืออ่านไม่ทันจริงๆนะครับ ข้อที่หกครับเป้าหมายใดฮะของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีครับ อ่าที่สำคัญมากที่สุดนะเป้าหมายมีทั้งหมดอยู่เจ็ดเป้าหมายนะครับตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีปีสี่หกแล้วก็มีการแก้ไขเนี่ยนะฮะฉบับที่สองกอไก่ครับเกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ ขอไข่ครับเกิดประโยชน์สุขของประชาชน คอควายไม่มีขั้นตอนการปฏิบัติงานเกินความจำเป็น งองูมีประสิทธิภาพและเกิดความคุ้มค่า อ่ะโอเคครับก็ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อหกเนี่ยโจทย์ถามว่าเป้าหมายใดของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับสำคัญมากที่สุดนะฮะกอไก่เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ ขอไข่เกิดประโยชน์สุขของประชาชนคอควายไม่มีขั้นตอนการปฏิบัติงานเกินความจำเป็นงองูมีประสิทธิภาพและเกิดความคุ้มค่าในเชิงภารกิจของรัฐ มีอยู่ด้วยกันอยู่สี่ตัวเลือกนะครับคำตอบก็คือข้อขอไข่ครับเกิดประโยชน์สุขของประชาชนนะครับจากมาตราหกในพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้นะครับกำหนดไว้เลยว่าเป็นเป้าหมายที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับข้อเจ็ดฮะ เอส ดับเบิลยู โอ ที นะครับหรือเราอ่านว่า SWOT ตรงกับข้อใดกอไก่ฮะเกิดประโยชน์สุขของประชาชนขอไข่ครับเกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ คอควายไม่มีขั้นตอนการปฏิบัติงานเกินความจำเป็นงองูมีประสิทธิภาพและเกิดความคุ้มค่าในเชิงภารกิจของรัฐ SWOT เนี่ยนะฮะก็คือการวิเคราะห์ผลดีผลเสียนะครับวิเคราะห์องค์กรนะ S คือจุดแข็งนะครับ อ่า ต้องใครจะสอบต้องทราบนะ W เนี่ยคือจุดอ่อน นะจุดอ่อนขององค์กรเนี่ยนะฮะเวลาเราเข้าไปทำงาน O คือโอกาสนะครับโอกาสที่มันจะมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลง T คืออุปสรรค นะมีอุปสรรคอะไรไหมในหน่วยงานของเรานะครับเนี่ยก็จะมีการวิเคราะห์นะครับเอ่อข้อมูลเบื้องต้นขององค์กรก่อนนะครับการวิเคราะห์โดยใช้ SWOT เนี่ยนะตรงกับเป้าหมายใดนะครับคำตอบคือข้อกอไก่นะฮะก็คือเกิดประโยชน์สุขของประชาชนนะครับ ต่อมาครับข้อที่แปดฮะแผนปฏิบัติราชการของส่วนราชการนะสอดคล้องกับข้อใด กอไก่ยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีขอไข่นโยบายของคณะรัฐมนตรีคอควายการบริหารราชการแผ่นดิน งองูแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคม แห่งชาติฉบับสิบสอง คือแผนปฏิบัติราชการของส่วนราชการต่างๆเนี่ยนะฮะยี่สิบกระทรวงเนี่ย นะครับแต่ละกระทรวงก็จะมีแผนปฏิบัติราชการประจำกระทรวงนะฮะแล้วก็ย่อยลงมาเป็นแผนของเอ่อระดับกรมนะครับหรือระดับสำนักงานนะครับแล้วก็เอ่อย่อยๆลงไปนะจนนะไปจนถึงนะครับหน่วยงานที่เล็กที่สุดเนี่ยก็จะมีแผนปฏิบัติราชการของ แต่ละหน่วยงานนะครับ ทีนี้เนี่ยในกฤษฎีกาเนี่ยนะครับ ก็ได้กำหนดไว้นะฮะตัวแก้ไขนะครับว่า ถ้าของเดิมเนี่ยนะฮะคำตอบคือข้อคอควาย นะครับ ก็คือเป็นแผนบริหารราชการแผ่นดิน นะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะอธิบายเพิ่มเติมว่าถ้าเป็นข้อสอบนะ ล่าสุดเนี่ยนะครับ แผนแผ่นดินเนี่ยมันจะยกเลิกไปแล้วนะครับ กับอีกตัวหนึ่งคือแผนนิติบัญญัติ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ถ้าเขาถามนะครับว่าแผนปฏิบัติราชการสอดคล้องกับอะไรเนี่ย ก็ให้ยึดกอไก่เป็นหลักนะคือยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี โอเคไหมฮะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสรุปก็คือว่านะให้ตอบข้อกอไก่นะฮะยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี คือถ้าเกิดคุณเจอยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะให้ตอบนี้ไปก่อน เพราะถือว่าถามตามของใหม่นะแต่ถ้าเกิดเจอแผนบริหารราชการแผ่นดิน แต่ไม่มียุทธศาสตร์นะ ต้องไปตอบแผนบริหารราชการแผ่นดิน นะครับเพราะถือว่าถามมันเก่า โอเคนะครับอ่านะ ข้อเก้านะครับให้ส่วนราชการเนี่ยจัดทำบัญชีต้นทุนนะฮะวงกลมคำว่าบัญชีต้นทุน นะครับในการบริการสาธารณะนะฮะแต่ละประเภทตามหลักเกณฑ์ที่ใครกำหนด เขาถามในเรื่องของบัญชีต้นทุนว่าใครเป็นคนกำหนดกอไก่กรมบัญชีกลางขอไข่สำนักงบประมาณคอควายกระทรวงการคลังหรืององูสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี คือพอเรามองปุ๊บเนี่ยเกี่ยวกับบัญชีต้นทุนเนี่ยมันคงจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องงบประมาณ ว่ามันก็มีนะฮะกอไก่ขอไข่ขอควายใช่ไหมที่อ่านอ่านดูแล้วเอ้ยน่าจะเกี่ยวกับเงินไหมกรมบัญชีกลางก็มีคำว่าบัญชี นะสองนะขอไข่สำนักงบประมาณก็มีคำว่างบประมาณ หรือขอควายกระทรวงการคลังใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะตัดงองูออกไปก่อนเลยนะครับคำตอบคือข้อกอไก่นะครับให้กรมบัญชีกลางนะเป็นคนกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการเพราะเนี่ยคำที่เป็น keyword คือคำว่าบัญชีต้นทุนเพราะฉะนั้นก็ให้บัญชีกลางเป็นคนกำหนดนะครับ ต่อมาข้อสิบฮะหน่วยงานใดจัดให้มีการประเมินความคุ้มค่า วงกลมคำว่าความคุ้มค่ากอไก่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินวงกลมคำว่าตรวจเงินแผ่นดินขอไข่สำนักงานสำนักเลขาธิการนายก รัฐมนตรีขอควายสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพรนะครับ งองูฮะสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ข้อนี้ไม่ยากนะข้อนี้ไม่ยากนะครับ ประเมินความคุ้มค่านะครับความคุ้มค่าตามมาตรานี้เนี่ยก็คือไม่ได้ จำกัดแค่ความคุ้มค่าด้านตัวเงินแต่รวมไปถึงผล กระทบทางสังคมด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบคือข้ององูให้นะฮะเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยเป็นคนประเมินความคุ้มค่า โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย keyword เวลาจำนะความคุ้มค่าเนี่ยมันคือหนึ่งเงินที่ลงทุนไป นะกับผลกำไรที่ได้มาผลตอบแทนที่ได้มาสองคือเอ่อผลกระทบทางสังคม นะครับเช่นจะสร้างเขื่อนนะฮะผลิตไฟฟ้านะฮะได้เงินนะครับได้งบประมาณใช่ไหมฮะแต่ถ้ามันไปกระทบสิ่งแวดล้อมทางสังคมเนี่ยก็อาจจะยังไม่ทำโครงการนี้เพราะเนี่ยเราก็จำอย่างนี้ว่าเศรษฐกิจเนี่ยก็มาดูฮะและดูสังคมด้วย นะครับก็ต้องให้หน่วยงานที่ชื่อว่าสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ ต่อมาครับข้อที่สิบเอ็ดนะฮะในการจัดซื้อหรือจัดจ้าง นะข้อใดต่อไปนี้เนี่ยกล่าวไม่ถูกต้อง กอไก่ครับภาระต่อประชาชน ขอไข่คำนึงถึงประโยชน์ระยะยาว คอควายประโยชน์และผลเสียทางสังคม งองูการกระทำได้โดยถือราคาต่ำสุด นะครับในการเสนอจัดซื้อจัดจ้างเสมอไป ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะครับเวลาจะจัดซื้อจัดจ้าง คำตอบคือข้ององูนะครับคือการกระทำโดยถือราคาต่ำสุด นะพออ่านดูแล้วเราก็ยังงงๆใช่ไหมแปลว่าอะไรคือถ้ามีการจัดซื้อจัดจ้างนะครับสมมุติว่ามีคนมาเสนอราคาให้หน่วยงานเราเนี่ย นะเจ้าแรกนะครับเจ้าสอง เจ้าสามนะฮะสมมุติว่าราคานะเจ้าแรกให้เอ่อหนึ่ง ล้านบาทนะหนึ่งล้านเจ้าสองให้สองล้าน เจ้าสามให้สามล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นหน่วยงานเนี่ยเราก็ต้องเอาราคาที่มันถูกที่สุดคือเจ้าแรกถูกไหมเจ้าหนึ่งเพราะว่าล้านเดียวงบประมาณแต่ถ้าเป็นเจ้าสองเนี่ยสองล้านเจ้าสามสามล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคือในอดีตเนี่ยต้องถือราคาต่ำสุดนะครับแต่พอมีกฤษฎีกาฉบับนี้ออกมาเนี่ยเขาบอกเลยว่าไม่ต้องถือราคาต่ำสุด ก็ได้เพราะว่าราคาต่ำสุดเนี่ยมันอาจจะเป็นของที่ไม่ดี เข้าใจใช่ไหม อ่าแต่ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยนะราชการจะขี้เหนียวต้องเอาต่ำสุดถูกสุดพอได้ของมาได้อ่า ตึกมานะได้ถนนมาแป๊บเดียวพังแป๊บเดียวเสีย นะครับ นะพอกฤษฎีกาฉบับนี้บังคับใช้เนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องถือราคาต่ำสุดคุณจะเอาเจ้าที่สองราคาสองล้านก็ได้หรือเจ้าที่สาม สามล้านก็ได้ นะแต่ต้องคำนึงถึงคุณภาพด้วย นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะฮะก็ต้องไปดูราคากลางที่เขากำหนดด้วยนะ ไม่ใช่ว่าโหจะเอาแพงๆก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยนะก็คือนะต้องแก้นิดนึงว่าไม่ต้องถือราคาต่ำสุดก็ได้นะครับ สิบสองนะครับส่วนราชการใดนะครับได้รับการติดต่อสอบถาม นะเป็นหนังสือจากประชาชนนะครับนะให้ส่วนราชการนั้นเนี่ยมีหน้าที่ตอบคำถามเนี่ยหรือแจ้งการดำเนินการให้ทราบภายในกี่วันกอไก่ห้าวันขอไข่เจ็ดวันคอควายสิบวันงองูสิบห้าวัน อ่าคำตอบคือเท่าไหร่ฮะเออตอบข้ององูครับสิบห้าวันนะครับ limit เลยนะแต่ตอบเร็วกว่านั้นได้ไหมได้แต่ห้ามช้ากว่าสิบห้าวันนะครับเวลาประชาชนไปติดต่อสอบถามนะฮะโดยทำเป็นหนังสือนะครับเขียนเอาไว้นะฮะว่า อยากทราบเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับก็ต้องตอบคำถามนะภายในสิบห้าวันนะครับ ต่อมาครับข้อที่ สิบสาม ครับ พระราชกฤษฎีกานะฮะว่าด้วยหลักเกณฑ์ และวิธีวิธีการบริหารนะครับบ้านเมืองที่ดีเนี่ยฉบับที่สองตอนปี หกสอง ที่มีการแก้ไขเนี่ยให้ยกเลิกอะไรบ้างกอไก่แผนนิติบัญญัติ ขอไข่แผนบริหารราชการแผ่นดิน คอควายแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรืององูครับยกเลิกทั้งกอไก่และขอไข่ อ่าอันนี้ก็ก็ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะเป็นเป็นจุดที่ออกข้อสอบบ่อยนะครับคำตอบก็คือข้ององูครับเขาให้ยกเลิกสองอย่าง คือแผนบริหารราชการแผ่นดินกับแผนนิติบัญญัติ ถามว่าทำไมยกเลิกสองอย่างนี้ เพราะว่าเรามียุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเข้ามาแทนแล้ว เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยนะครับส่วนราชการเนี่ยนะฮะทำแผนปฏิบัติราชการเนี่ยให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์เลยครับนะยี่สิบ ปีมี หก ด้าน มั่นคงแข่งขันนะครับ พัฒนาทรัพยากร มนุษย์นะครับ สิ่งแวดล้อมนะครับ การความเสมอภาคความเท่าเทียม แล้วก็ในเรื่องของการบริหารกิจการภาครัฐ มีด้วยกันอยู่ หก ยุทธศาสตร์นะครับ เพราะเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องมีแผนบริหารราชการแผ่นดิน กับแผนนิติบัญญัติให้มันซ้ำซ้อนนะฮะ ก็ไม่ต้องมีแล้วสองอันนี้ก็ยกเลิกไปเลยนะครับ ต่อมาครับ สิบสี่ ฮะ ให้ส่วนราชการเนี่ยจัดทำแผนปฏิบัติราชการนะครับ ของส่วนราชการนั้นเนี่ยโดยจัดทำเป็นแผนกี่ปี ก็ไก่สามปี ขอไข่สี่ปี คอควายห้าปี หรืององูหกปี คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ในเรื่องของแผนปฏิบัติราชการเนี่ยของส่วนราชการนะ ไม่ว่าจะกระทรวงทบวงกรมไหนเนี่ยนะครับ คำตอบคือข้อคอควายนะครับ standard เนี่ยมาตรฐานอยู่ที่ห้าปี ถามว่าแล้วเมื่อก่อนมันกี่ปี เมื่อก่อนมันจะเป็นสี่ปีนะครับ อยู่ตามคณะรัฐมนตรี แต่ปัจจุบันเนี่ยนะเขาปรับเป็นห้าปี นะครับ แต่ว่าระยะแรกเนี่ยมันจะสามปีนะครับ แล้วก็เป็นห้าปี ห้าปี ห้าปีนะเขาแบ่งสี่ล็อกนะครับ จริงๆอ่ะมันก็จะ ห้าปีสี่ล็อกนั่นแหละ แต่ว่าเผอิญไอไอไอเอ่อตัวนี้มันออกตอนปีหกสอง นะครับ แล้วมันก็มาเริ่มบังคับตอนปีหกสามนะครับ นะ มันก็จะไปจบปีหกห้านะครับ แล้วมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆจนถึงปีแปดสิบ ซึ่งก็ตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะแรกมันจะสามปี ตอนนี้เราเข้าระยะที่สองแล้ว นะ ระยะที่สองนะฮะ สาม สี่ ว่าเนี่ยระยะที่สองมันจะเป็นแผนห้าปีนะครับ ข้อที่สิบห้านะครับ ให้หน่วยงานใดจัดให้มีแพลตฟอร์มดิจิทัลกลาง ขีดเส้นใต้แพลตฟอร์มดิจิทัลกลางกอไก่สำนักนายกรัฐมนตรี ขอไข่สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล คอควายกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม งองูสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แพลตฟอร์มดิจิทัลกลางนะครับคำตอบคือข้อขอไข่สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับ เป็นองค์การมหาชนนะครับ ถ้าถามสังกัดเนี่ยไม่ได้อยู่สังกัดกระทรวงดิจิทัลนะ อยู่สำนักนายกนะฮะ สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ เขาอยู่สังกัดสำนักนายก ข้อที่สิบหกครับข้อใดเนี่ยหมายถึงงานสารบัญ ขีดเส้นใต้นะฮะความหมายของคำว่างานสารบัญตามระเบียบงานสารบัญปีสองห้าสองหกแล้วก็ที่แก้ไขเพิ่มเติม กอไก่ครับงานที่เกี่ยวกับการจัดการงานธุรการ ขีดเส้นใต้การจัดการ ขอไข่ครับงานที่เกี่ยวกับการบริหารงานธุรการขีดบริหารนะฮะงานธุรการขีดคำว่าบริหารนะ ข้อควายนะครับงานที่เกี่ยวกับการจัดการ งานเอกสารขีดการจัดการเอกสารงองูงานที่เกี่ยวกับการบริหารงานเอกสาร นะฮะเพราะว่าเนี่ยถ้าเจออย่างเงี้ยมันจะงงๆนะครับมันจะเฮ้ยสรุปตอบอะไรแล้วคุณจะสับสนใช่ไหมฮะเพราะเนี่ยตั้งสตินะครับค่อยๆทำค่อยๆคิด ดูก่อนว่าจะเอาจัดการหรือบริหารนะวรรคแรกเลือกให้ได้ วรรคที่สองดูต่อไปจะเอางานธุรการหรือเอางานอะไรเอกสาร เนี่ยข้อสอบลักษณะแบบนี้นะครับคือมักจะออกบ่อย ออกบ่อยหมายความว่ามันมีตัวหลอกนะครับซึ่งมันคลับคล้ายคลับคลานะสำหรับคนที่จำมาเนี่ยนะฮะต้องจำให้ได้แม่นๆจริงๆนะครับเพราะว่าด้วยสถานการณ์ที่มันค่อนข้างกดดันเวลาเราไปทำข้อสอบนะในสนามสอบนะในวันจริงเนี่ยนะครับมันอาจจะมีแบบ หลุดไปบ้างนะพลาดไปบ้าง นะครับหรือบางคนก็มาเสียเวลากับตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะต้องแม่นนะครับคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยนะฮะเฉลยก็คือข้ององูครับ การบริหารแล้วก็เป็นงานเอกสาร นะครับการบริหารงานเอกสารจำให้แม่นนะบริหารกับเอกสาร นะบางทีเนี่ยคุณไปเจอนะการบริหารงานสารบัญเอาคำนี้มาเลย นะเอาคำนี้มาเป็นตัวเลือกเลยเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เราทำไมฮะไขว้เขวไปได้อีกนะครับเพราะเนี่ยต้องฝึกทำข้อสอบบ่อยๆฮะความประมาทนะฮะมันจะลดลงไปนะครับความที่แบบเออเราแบบไต่ตองให้รอบคอบมันจะมากขึ้นต้องฝึกทำข้อสอบเยอะๆนะครับ สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดการงานสารบัญเนี่ยเริ่มตามข้อใด อ่ามันก็จะมีด้วยกันอยู่หกขั้นตอนนะครับตามนิยามเนี่ยทีนี้เราก็ต้องมาดูดีๆแล้ว คือกอไก่เริ่มจากทำรับส่งยืมเก็บทำลายเรียงลำดับถูกไหม ขอไข่ทำส่งรับเก็บยืมทำลาย คอควายทำเก็บ รับส่งยืมทำลาย งองูทำรับส่งเก็บยืมทำลาย คุณบอกเอ๊ะอาจารย์มันมีวิธีการดูง่ายๆไหม เราอาจจะเอากระดาษ มาปิดก็ได้อย่างทำเนี่ยคือก็ไม่ต้องไปคิดเลยเพราะมันมันทำไมมันเหมือนกันทุกข้อเหลือส่วน นะฮะการทำลายก็อยู่เหมือนกันทุกข้อคอขอคองอแล้วก็ตัดทิ้งไงเราก็ดูเฉพาะอ่าสี่ สี่แถวนี้นะครับนะอันนี้แถวที่หนึ่งนะ แถวที่สอง แถวสามแล้วก็แถวสี่เนี่ยเรามาเรียงแค่สี่แถวนี้ก็พอ นะครับว่าเอ๊ะเราจะเอาอะไรก่อนถ้ารับก่อนก็มีแค่กอไก่กับงองูใช่ไหม อ่าถ้าส่งเก็บก็ขอไข่ขอควายใช่ไหมฮะ เนี่ยเราดูแค่นี้เราก็จะเริ่มเริ่มตัดได้แล้วถ้าเราเอารับก็ นะดูกอไก่งองูใช่ไหมฮะ รับส่งอ่ะเหมือนกันแล้วก็เถิบมาดู นะเอ่อช่องที่สามยืมหรือเก็บคุณเอายืมหรือเก็บจะยืมก่อนหรือเก็บก่อน ใช่ไหมแค่นี้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ยาก ถ้ามีวิธีการเนี่ยมันจะทำช่วยให้ง่ายขึ้นนะครับถ้าใครติวเนี่ยนะครับ คำตอบคือข้ององูฮะก็คือเอ่อทำรับส่งนะรับและส่งนะรับและส่งจำนี้นะรับส่งส่งรับรับส่งส่งรับติดกันแล้วก็เก็บเก็บก่อนแล้วค่อยยืม นะเก็บยืมเก็บยืมนะครับเก็บมาก่อนแล้วค่อยยืม โอเคไหมฮะรับส่งเก็บยืม ผ่านนะ เออบางคนบอกแทนที่จะท่องหกตัวเนี่ยก็ท่องแค่สี่ตัวและรับก็ส่งเก็บกับยืมแล้วท่องให้มันเป็นสเต็ปแบบนี้ฮะรับส่งแล้วก็เก็บยืม นะอย่าสลับที่นะครับท่องเป็นคู่เนี่ยมันก็จะนะมีเทคนิคในการจำมันก็ช่วยเราจำได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อมาสิบแปดนะฮะหนังสือภายนอกครับให้ใช้ตามข้อใดกอไก่กระดาษตาครุฑขอไข่บันทึกข้อความคอควายลงพระปรมาภิไธยงองูประทับตาส่วนราชการ หนังสือภายนอกนะครับคือหนังสือที่หน่วยงานมีไปยังเอ่อหน่วยงานข้างนอกนะครับหรือว่าไปยังเอ่อเอกชนนะครับใช้ภายนอกคำตอบคือข้อกอไก่นะครับอ้างอิงจากข้อสิบเอ็ดในระเบียบงานสารบัญนะฮะให้ใช้กระดาษตาครุฑนะครับ สิบเก้าข้อใดไม่ใช่หนังสือประชาสัมพันธ์ กอไก่ข่าวขอไข่ประกาศคอควายแถลงการงองูข่าวประชาสัมพันธ์ หนังสือประชาสัมพันธ์ก็เป็นนะหนึ่งในหนังสือราชการหกชนิดนะครับหนังสือประชาสัมพันธ์เนี่ยประกอบไปด้วยสามชนิดย่อยๆนะครับคำตอบนะฮะที่ไม่ใช่ก็คือข้ององูครับข่าวประชาสัมพันธ์อันนี้ไม่ใช่นะครับ นะมันเริ่มต้นด้วยประกาศ นะครับประกาศคือแจ้งให้ทราบ นะแจ้งให้ประชาชนทราบนะครับในเรื่องหรือว่าในกิจการของรัฐเช่นนะการปลูกกัญชานะครับนะเนี่ยแจ้งให้ทราบนะประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะฮะว่าปลูกได้ยังไงนะครับเอ่อเอ่อบริโภคได้แบบไหนนะครับใช้ได้แบบไหนเนี่ยคือแจ้งให้ทราบ แบบที่สองคือแถลงการฮะ ก็คือทำความเข้าใจฮะ เมื่อประกาศไปแล้วแจ้งให้ทราบไปแล้วเนี่ยถ้าประชาชนยังไม่เข้าใจก็ออกเป็นแถลงการนะในแถลงการมันจะมีคำอธิบายในส่วนที่นะประชาชนไม่เข้าใจก็แถลงการออกเป็นแถลงการและสุดท้ายก็คือข่าวฮะประเภทที่สามก็คือเห็นสมควรเผยแพร่นะครับนะที่ราชการเห็นสมควรเผยแพร่ นะครับ ข้อที่ยี่สิบ ข้อใดไม่ใช่ชั้นความเร็ว ของหนังสือราชการนะครับมีขออนุญาตตัดถึงนะ ไม่ใช่ชั้นความเร็วนะครับกอไก่ด่วนขอไข่ด่วนมากคอควายด่วนที่สุดงองูด่วนมากที่สุด นะชั้นความเร็วเนี่ยมีด้วยกันอยู่สาม เลเวลนะครับ นะสามระดับ เพราะเนี่ยคำตอบที่ถูกต้องนะฮะชั้นความเร็วนะครับ ตอบข้ององูครับด่วนที่สุดนะฮะไม่มีนะครับอ้างอิงจากข้อที่ยี่สิบแปดในระเบียบงานสารบรรณนะครับมันจะสตาร์ทด้วยคำว่าด่วนนะครับด่วนเนี่ยก็คือให้เจ้าหน้าที่เนี่ยปฏิบัติเร็วกว่าปกติ เท่าที่เขาจะทำได้ นะครับขยับขึ้นมาครับเร็วกว่าด่วนคือด่วนมากด่วนมากเนี่ยให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติโดยเร็ว นะโดยเร็ว ส่วนนะด่วนที่สุดคือแบบเต็มที่แล้วนะคือไม่เร็วไปกว่านี้แล้วก็คือให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับนะทำทันที นะทำทันทีเลยนะครับพอได้รับหนังสือมาปุ๊บเนี่ยนะค่าปั๊มด่วนที่สุดมาเนี่ยต้องส่งต่อทันทีเมื่อได้รับหนังสือนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชั้นความเร็วมีด้วยกันอยู่สามอย่างด่วนด่วนมากแล้วก็ด่วนที่สุดนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขออนุญาตสรุปนะฮะอันนี้เป็นเป็น แนวข้อสอบนะครับของ มาตราสามสิบแปดนะฮะคอควายวงเล็บสองนะครับสังกัดปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้พิมพ์นะว่าจะสอบตำแหน่งอะไรเนี่ยก็อย่าลืมไปพิมพ์ด้วยนะครับแล้วยังไงพบกันนะในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการสอบสวัสดีครับ